DriveCulture ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การรีวิวที่ร้อนแรงที่สุดของปี กับการกลับมาในรูปแบบใหม่ของ 2026 Mitsubishi Pajero Sport รถ SUV สายลุยที่ยกระดับทุกมิติขององค์การขับขี่ พร้อมฟังก์ชันหรูหราดีไซน์สุดล้ำและเทคโนโลยีที่เหนือกว่าเคย Pajero Sport โฉมใหม่นี้ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อวิ่งแค่ในเมือง แต่มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อครอบคลุมทุกสภาพถนน ทุกความต้องการและทุกความคาดหวังของผู้ใช้ที่มองหาความสมบูรณ์แบบในรถคันเดียว เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอก Pajero Sport 2026 มาพร้อมแนวทางการออกแบบใหม่หมดจดภายใต้ภาษาดีไซน์ Dynamic Shield รุ่นล่าสุดกระจังหน้าถูกขยายให้ใหญ่ขึ้นพร้อมลายรังผึ้งโครเมียมตัดกับสีดำเงา เสริมความหรูหราพร้อมความแข็งแกร่งแบบ SUV สายลุยอย่างแท้จริงไฟหน้าแบบ Full LED Projector พร้อมระบบปรับองศาอัตโนมัติตามการหมุนพวงมาลัย ไฟ Daytime Running Light แบบแนวตั้งดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกดุดัน และทันสมัยในทุกมุมมอง กันชนหน้าถูกดีไซน์ให้มีมิติช่วยเพิ่มมุมปะทะขณะลุยอุปสรรค ตัวถังยกสูงขึ้นเล็กน้อยทำให้การขับขี่ผ่านทางขรุขระหรือพื้นผิวต่างระดับทำได้อย่างมั่นใจ ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่พร้อมยาง all terrain ที่ลุยได้จริงไม่ใช่แค่โชว์ตัว บันไดข้างอลูมิเนียมดีไซน์แนบกับตัวรถ เพิ่มความเรียบหรูและใช้งานจริงได้อย่างลงตัว ด้านท้ายของ Pajero Sport 2026 ได้รับการออกแบบใหม่หมดด้วยไฟท้าย LED ทรง Horizon Strip รับกับเส้นโครเมียมพาดกลางฝาท้ายที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกกว้างขวางและหรูหรา ประตูท้ายแบบเปิดปิดไฟฟ้าพร้อมระบบ kick sensor ใช้งานได้สะดวกโดยไม่ต้องใช้มือ สปอยเลอร์หลังทรงสปอร์ตและเสาอากาศแบบครีบฉลาม ช่วยเพิ่มความลงตัวของดีไซน์ให้กับรถทั้งคัน ภายในห้องโดยสาร Pajero Sport ใหม่คืออีกก้าวของความหรูหราและความทันสมัย คอนโซลกลางใหม่พร้อมหน้าจอ Infotainment แบบลอยตัวขนาด 14.6 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อแอป Mitsubishi Connect สำหรับควบคุมรถจากสมาร์ทโฟนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงใหม่หุ้มหนังแท้ พร้อมระบบอุ่นมือและ Paddle Shift สำหรับขับขี่โหมดสปอร์ต หน้าจอเรือนไมล์ Full Digital ขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลครบครันพร้อม Head Up Display บนกระจกหน้าเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ Quilted Nappa สีดำหรือเบจขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเบาะคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้า 12 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบนวดในตัว เบาะแถวที่ 2 เป็นแบบแยกอิสระพร้อมพนักวางแขนตรงกลางช่องแอร์แบบเฉพาะจุดและพอร์ตชาร์จ USB-C ด้านหลังติดตั้งระบบปรับอากาศแบบ tri-zone ให้ผู้โดยสารทั้ง 3 แถวควบคุมอุณหภูมิได้อย่างอิสระ เบาะแถวที่ 3 สามารถพับแยกแบบ 50 ต่อ 50 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้มีความจุมากถึง 1,050 ลิตร เมื่อพับเบาะทั้งหมดหลังคา panoramic sunroof เปิดกว้างรับแสงธรรมชาติพร้อมม่านไฟฟ้าปรับอัตโนมัติด้วยปลายนิ้วเดียว ระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose Premium Audio พร้อมลำโพง 12 จุดกระจายเสียงรอบคันแบบสมจริง ขุมพลังของ Pajero Sport 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล MIVEC 2.4 ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์รุ่นใหม่ ให้กำลังสูงสุด 220 แรงม้า และแรงบิดสูงถึง 550 นิวตันเมตรที่รอบต่ำเพียง 1,600 รอบต่อนาที ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดพร้อมโหมดขับเคลื่อน Super Select 4WDII ที่เลือกได้ 4 โหมด และระบบบล็อกเฟืองท้ายที่ทำงานร่วมกับระบบ Traction Control อย่างชาญฉลาดเพื่อให้การลุยอุปสรรคเป็นไปอย่างมั่นใจ ช่วงล่างแบบอิสระด้านหน้า Double Wishbone และด้านหลังแบบ Multi-Link พร้อมระบบโช้คอัพแบบปรับค่าความแข็งอัตโนมัติตามลักษณะพื้นผิวถนน ช่วยให้ขับขี่ได้ทั้งนุ่มสบายบนทางเรียบ และมั่นคงบนเส้นทางวิบากระบบ Active Yaw Control ทำงานควบคู่กับระบบเบรกแยกซ้ายขวา เพิ่มความแม่นยำในการเข้าโค้งโดยเฉพาะบนถนนลื่นหรือโค้งแคบ ระบบความปลอดภัยของ Pajero Sport ใหม่ครอบคลุมทุกมิติทั้งเชิงรุกและเชิงรับ Mitsubishi Advanced Safety Shield ให้มาแบบเต็มสเปคไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องมองรอบคันแบบ Bird Eye View พร้อมมุมมองแบบ 3D รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติทั้งแนวตรงและแนวนอน Pajero Sport 2026 ยังรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Mitsubishi Connect ที่ให้คุณควบคุมรถจากระยะไกลไม่ว่าจะเป็นการสตาร์ทรถล็อกและปลดล็อก เช็คตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์รวมถึงอัปเดตระบบผ่าน OTA ได้ตลอดเวลาโดยไม่ต้องเข้าศูนย์ นี่คือ SUV ขนาดกลางที่ไม่ได้มีแค่ความหรูหรา แต่ยังมากด้วยความสามารถทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี ความปลอดภัยสมรรถนะและความพร้อมใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน Pajero Sport 2026 คือคำตอบของคนที่ต้องการรถ SUV ที่ดูดีในเมืองและลุยได้ทุกสถานการณ์ในนอกเมือง DriveCulture ภูมิใจนำเสนอรถคันนี้ในฐานะรถอเนกประสงค์ที่ยกระดับทั้งรูปลักษณ์และฟังก์ชันอย่างแท้จริง หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveCulture เพื่อไม่พลาดทุกรีวิวรถรุ่นใหม่ระดับพรีเมียม และการเจาะลึกเทคโนโลยียานยนต์จากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณครับ